เยี่ยมมาเลยนะฮะโอ้โหดู
อันนี้คือทำอะไรกัน มีแก๊สเยอะมาก
สู้เลยอะ ก็เดี๋ยวพวกเราก็นั่ง camping กันไปแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What if you know yourself? How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เรา มาโอ้ยทีมบอลเดียงอ่าสวัสดีครับคุณต่อยนะครับตอนนี้กลุ่มของเรานะครับจะเป็นทริปพิเศษนะครับก็ เป็นการพาน้องมอสนะครับซึ่งก็เป็นน้องในกลุ่มนะครับ นี่อยู่นู่นนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเป็นรถทริปเล็กๆนะครับก็เป็นจุดที่สวยที่ camping ได้ของราชบุรีนะเขาเรียกว่าอ่า ห้วยไม้เต็งนะครับก็จะมีพี่ครูต่อยนะครับแล้วก็มีผมแล้วก็น้องมอสนะครับเดี๋ยวเป็นทริปแรกที่น้องมอสจะเอานี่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 ละคันนี่ ร้อยยี่สิบห้าสองคันนะครับแล้วก็เป็น Zoomer X หนึ่งคันนะครับก็เดี๋ยวเป็นทริปแรกของมอสเลยนะที่มอสโอ้ยมอสจัดกระเป๋าโคตรเรียบร้อยเลยอะ ดูดิ โหครับเป็น Zoomer X Touring นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไป camping กันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าซึ่งมันเป็นทริปแรกก็อาจจะไม่ได้ประกอบอาหารอะไรแบบว่าจริงจังมากนะ ก็จะเป็นแบบ ชิลๆสบายๆตอนเช้ามากกว่านะครับงั้นคุณต่อยพร้อมไหมครับเช้านี้
พร้อมครับ
โอ้โห
พร้อมไม่พร้อมไม่รู้
ผมเอาเต็นท์มาเพื่อ
ดีมาก
เพื่อจะได้อ่าไม่ได้เอาไปใช้งานแต่ว่าเป็น
ดีมากดีมาก
ตั้งแบบว่าเป็นพ็อปถ่ายรูป
โอเค
เย้เริ่มเดินเดินทางแล้วนะครับโอเคครับก็ทริปนี้ก็สบายๆนะก็อย่างที่บอกนะครับเป็นทริปแรกของน้องมอสนะก็ปลุกปั่นให้กลายเป็นสาย touring แบบเราฮ่านะครับโอเคเดินทางครับ อ่าแล้วก็มาทริปเริ่มต้นเป็นไงครับคุณต่อยรถพร้อมไหมฮะ
ก็
ยี่ก็วิ่งได้แปดสิบเก้าสิบกันนะ
ทดสอบทดสอบดูไม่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 กล้าไม่กล้า
คันนี้คันนี้
ไม่กล้าเข็นมาก
เดี๋ยวกลัวมันมีปัญหาแต่ตอนนี้ได้ทาง
เดี๋ยว อืม เพื่อนจะไม่สนุกไม่ใช่เพื่อนจะไม่สนุก
อ๋อเผื่อรถเสียไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์เพราะว่าอันนี้ต้อง
ไม่เพื่อนทิ้งไงเพื่อนทิ้งรอ
ผมผ่อนผมผ่อนแล้ว
รอให้ลูกชายปิกอัพมารับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าคุณต่อยจะขับเวฟนี้ธรรมดานะครับตอนนี้คือเปียร์แชร์เรียบร้อยแล้ว
ข้างหน้าเจอกันข้างหน้าเจอกัน
อำนาจเงินแก้ไขทุกปัญหา <laughs> ก็คุณต่อยทำการ เปียร์แชร์เพื่อจะเอาเงินมาแต่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ต้องขอ ให้แบบกำลังใจเลยนะว่าอยากจะเป็นสาย biker ตัวจริงส่วนน้องมอนี่สบายเด็กรุ่นใหม่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่
ไม่ไม่เพราะว่ารถเล็กเนี่ยครั้งแรก ส่วนใหญ่จะไปรถใหญ่ไงก็ไม่อะไร
อ๋อ คุยคมอีก <laughs> คุยคมรถใหญ่อีก <laughs> คุณรถคุณยังต้องเบียร์แชร์ไปซ่อมรถอยู่เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะเฮฮากันไปอย่าคิดมาก โอ้โหตอนนี้ทางเข้าห้วยไม้เต็งนะครับกำลังทำถนนอยู่โหเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ย ผมต้องขับมือเดียวผมไม่ได้เอา GoPro มานะครับวันนี้ ก็ค่อยๆไปครับแต่ได้กลิ่นไหม้รถคู่ต่อยขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่เส้นทางก่อนเข้าห้วยไม้เต็งนะ แต่ถ้าทำใหม่นี่ก็เป็นคอนกรีตสวยเลยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวพวกเรานะก็จะเดินทางแบบนี้นะครับในเส้นทางรถทิพย์นะครับเส้นทางห้วยไม้เต็งซึ่งจะบอกกันเลยว่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นอ่าพื้นที่สำหรับแบบอ่า ชาวบ้านทางการเกษตรนะครับก็เดี๋ยวขับไปด้วยกันแล้วก็มาท่องเที่ยวดูบรรยากาศความงามนะครับ แล้วตรงไหนที่เราจะพอ camping กันได้นะครับก็จะจอดรถแล้วก็ทำกับข้าวกันนิดหน่อยแล้วก็แคมป์พักแรมครับตอนนี้มีพระสงฆ์ด้วยนะตอนนี้มีวัดครับ และข้างหน้านี่ครับคืออ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับผม อู้ยังสวยนะ ไม่มีใครมาเลยตอนนี้ครับมีเราอุ้ยมีเราอยู่กันสามคันนะครับอ๋อข้างล่างเขามาหาปลาครับ โอ้โห ดูปลาหน่อยครับ <laughs> ได้ด้วย ปลาอะไรครับพี่ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะน่ะ ได้ได้เยอะไหมครับวันนี้ โอ้โหแต่กี่ขันวะเนี่ยโอ้โหดูพี่มืออาชีพมากเลยนะ โอ้ปลาอยู่นี่ ปลายี่สกขาว มา camping ตรงนี้เลยนะครับ นี่เป็นพี่ๆที่เข้ามาตกปลานะ โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โห มาถ่ายรูปกัน โอเค ก็ตอนนี้เรากำลังจะเลาะไปริมเขื่อนฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังของเขื่อนห้วยไม้เต็งนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าด้านหน้าตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แบบว่า camping ได้สวยมาก แล้วก็มี อ่า แคมป์หลังเขื่อนนะครับ ก็เป็นแบบว่าบริการ camping นะครับ บริเวณตรงนู้นด้วยนะโอเค เดี๋ยวก็ดูภาพบรรยากาศการเดินทางไปด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยถึงกันที่เอ้ยถึงหมายที่เราจะ camping กันนะครับ โอเค ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับห้วยแม่เต็งนั้นไม่ได้สวยเพียงแต่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังของอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็เต็มไปด้วยธรรมชาติที่ยังรายล้อมเราอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง background ด้านหลังเพื่อนก็จะเห็นว่าเป็นภูเขานะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแนวริมสนนะครับที่เขาปลูกเป็นแนวรั้วไว้นะครับ ซึ่งตรงนั้นต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยทีเดียวเชียวนะครับ ทั้งในกลุ่มเรานะสามคันก็ออกเดินทางนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กับบรรยากาศเสพธรรมชาติรอบตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าประทับใจกับทริปนี้มากๆนะครับ และตอนนี้เราก็ทำการเปิด จี พี เอส นะครับ แล้วก็หาแหล่งในการตั้งแคมป์เล็กๆของเรานะครับ ในการทำกับข้าว แล้วก็มานั่งชิลในบริเวณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าบริเวณหลังอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เต็งนั้น ก็น่าจะเป็นสถานที่ลับหนึ่งที่สำหรับขวัญใจนักตกปลาแล้วก็สาย camping เลยทีเดียวเชียวครับ อันนี้คือแคมป์หลังเขื่อนครับผม เรามาถึงแคมป์หลังเขื่อนแล้วตรงนี้ก็มีบริการกางเต็นท์แล้วก็ ตกปลาตกปลานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบใช่ไหมที่นี่บอกคุณต่อย โอ้นะครับเขาก็จะมีพื้นที่ในการตั้งแคมป์แล้วก็ตกปลาบริเวณนี้นะนี่นะครับหลังเขื่อน ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปข้างหน้ากันต่อตรงนู้นนะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ทำเลในการ camping ของกลุ่ม camping ตัวปลอมอย่างพวกเรานะครับ <laughs> เนี่ยคุณต่อยทำเลตรงนี้ ก็อยู่ริม ที่เขาตกปลากันเลยนะครับ เดี๋ยว ตั้ง กล้องเอียงไปนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเรื่องการตั้งเตานะครับ เตาในการหุงหาอาหารทำกับข้าวในวันนี้ เมนูก็ สบายๆนะ เพราะว่ามันมาไกลบ้านนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอายากๆไม่ไหวนะ โอเคจ้ะ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?